ถ้าซากุระคือเหตุผลให้คุณรักญี่ปุ่นในฤดูใบไม้ผลิ หิมะในยามางาตะจะทำให้คุณหลงใหลญี่ปุ่นในฤดูหนาว ยามางาตะคือหนึ่งในจังหวัดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นที่สวยที่สุดในฤดูหนาว เต็มไปด้วยธรรมชาติ ภูเขาออนเซ็น และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยังคงอยู่ครบ ที่นี่ถูกขนานนามว่าอัญมณีสีขาวแห่งโทโฮกุ เพราะความงามของหิมะที่ปกคลุมทุกมุมเมือง ราวกับฉากในภาพยนตร์ สัมผัสปรากฏการณ์สุดมหัศจรรย์ ต้นไม้ทั้งป่ากลายเป็นปีศาจหิมะ ดื่มด่ำค่ำคืนในหมู่บ้านกระท่อมหิมะที่เรืองแสงดูแฟนตาซี อธิษฐานขอพรที่ศาลเจ้าซามูไรอันศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางหิมะขาวโพลนสุดขลัง เดินเล่นในหมู่บ้านออนเซ็นโบราณ ยุคไทโช บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติก ชมเจดีย์ไม้โบราณกลางป่าหิมะ เงียบสงบ และงดงามเหนือกาลเวลา ปิดท้ายความอบอุ่นของฤดูหนาว ด้วยวากิวระดับตำนาน โยเนซาวะบีฟ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเนื้อที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น นี่ไม่ใช่แค่ทัวร์แต่มันคือการเดินทางครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณจะไม่มีวันลืม จองทริปแคมเปญพิเศษกับ CompaxWorld แล้วไปสัมผัสดินแดนหิมะในฝัน ยามางาตะด้วยตัวคุณเอง